สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟค่ะ ตอนนี้กำลังจะแต่งงานค่ะ จริงๆ อยากดัดฟันตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะฟันยื่นแต่กลัวเจ็บ เห็นเพื่อนที่ติดเหล็กดัดฟันบ่นปวดกันทุกรายเลยไม่กล้าจัดสักทีค่ะทำให้มีประสบการณ์การกลัวหมอฟันตั้งแต่เด็กนะคะ แต่พอตัดสินใจแต่งงานคือจุดเปลี่ยนเลยค่ะ การได้เจอคนที่ใช่ มันทำให้เรากล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะงานแต่งงานของเรามีแค่ครั้งเดียวในชีวิต เราก็อยากมีรอยยิ้มสวยๆในวันสำคัญของเราค่ะ เลยรวบรวมความกล้าแล้วเข้าไปปรึกษาคุณหมอที่ Dental Design Center คุณหมอแนะนำให้จัดฟันแบบ Invisalign เป็นการจัดฟันแบบใส พอได้เริ่มจัดแล้วรู้สึกเลิกกลัวการจัดฟันไปเลยค่ะ เพราะไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่เหมือนเพื่อนที่เคยจัดฟันแบบเหล็กบอกเลย และที่ชอบมากๆคือ ไม่มีใครรู้ว่าจัดฟันอยู่ เพราะมันใสมากทำให้งานแต่งของเรายิ้มได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ มายิ้มให้กับชีวิตด้วยกันที่ Dental Design Center นะคะ